โอ้ โอ้แปรดแปรดแปรด โอ้แรงแรง ไม่รอบเร็วเลยดิ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ว้าย ถอดคันเร่งเร็วเถอะวะ สวัสดียามเย็นครับ โอ้ยถอดคันเร่งเร็วแท้ เออ เนี่ย สุดจัด อันนี้เอาเจ้ายันมามาดัน ตัดยอดข้างบนให้เลยครับเนี่ย งานนี้ถ้าไม่มีรถไถบอกเลยว่า งานไม่เดินครับ เห็นไหม เพราะว่าเขาเทอัดอัดอัดไว้อัดไว้แล้วก็ หมดที่เทเขาก็เอาแมคโครเดินแมคโครมาปัดทีนี้ก็เสียเวลาครับ แต่ถ้ามีรถไถอ่ะสบายเลยครับ เพราะว่าดินดันง่ายครับดินนี้เห็นไหม นี่ล้มกองเฉยๆครับนี่ เนี่ย เทอัดอัดอัดแล้วก็ล้มกองเลย ถ้าดินเปียกแบบนั้นอ่ะตายนู่นนู่นเห็นไหม นู่นครับ ตรงนู้นเป็นดินเหนียวเหลืองนะครับอันนั้นตายเลยแบบนั้น ไม่ได้กิน โอ้ งานคิวครับธรรมดาครับ ลำบากนิดหน่อย รถใครที่เฟืองเร็วก็ลำบากหน่อยครับมาดู คันไหนเฟืองเร็วครับผมบอกเลยว่าถอยไม่ถึงแน่นอนครับ เหยียบก็คือต้องเหยียบมาให้แบบ สม่ำเสมอเลยนะครับ เลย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  เลย โอ้ โอ้แรงแรง รอบเหมือนจะเร็วไปนิดหนึ่งครับคันนี้ ดินมันยังไม่อยู่ตัวครับเดี๋ยว ย้ำไปย้ำมาเดี๋ยวรถไถรูปก็อยู่ตัวแล้ว โอ้คันนี้ถ้าไม่เกาะโบน่าจะถอยมาไม่ถึงหรอก โอ้มาดูคันนี้ครับ เจ็ด อี หรือ แปด อี เนาะนี่ อะไรอะไรไม่ต้องกลัวแนมห่างครับเพราะว่าดินมันนุ่มครับมันไม่แข็ง สบายมาก เออ โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว สุดจัดเลย เลือกเลยครับ ลายไหนเลือกเอาเลย นี่ เอาพี่ร็อกพี่ร็อก เออพี่ร็อกคันนี้แรงอยู่ รอบได้คันนี้ คันนี้รอบได้ครับสุดจัดเลยคันนี้ สุดอยู่แล้ว โอ้ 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 โอ้โห โอ้ เอ้า นึกว่าร็อกไม่ใช่ร็อกเดฟูโซ่ โอ้แรงครับ รอบได้ปั๊มทรายครับคันนี้ เครื่องไดเรกครับ ไม่ใช่คอมมันเร็ว แรงอยู่แล้วตระกูลมิซูอ่ะสุดยอด ไม่ต้องห่วงครับ อือ โอ้โหคันนี้ คันนี้ทำไมมาแบบเงียบๆวะ โอ้รอบได้ดินี่ สบายเลยครับ เงียบมาก มาแบบนิ่มๆเลยอ่ะ โอ้โห โอ้รอบสุดท้ายได้ดินี่ โอ้ เอาละ มาดูเดก้าครับท่อวนครับคันนี้ วนท่อเออ เออเออ เออ เออ โอ้ หมดหมดหมด อันนี้ซื้อมาจากราศีสไลครับ เดี๋ยวพาไปชมเหลาน้อยตักดินกันหน่อย เอ้ย ชมมันมง ชมมันมง ฮะ
พอแล้ว
อยู่ที่มันเที่ยวแล้ว ขอบอลนะพ่อ โอ้ เสียงพี่ใหญ่มาร์คทีสองร้อยคันนู้น ดังมาก โอ้จานเหลาครับพามาดูจานเหลาครับ โอ้ โอ้ รันเหลาครับ นี่เหลาขับมาคไฟ เออ ระวังจงอางเอาเด้อ อู้ อู้ควันไหม อู้ โอ้เหลาเนี่ยเฮ้ยเหลาเหลาระวังจงอางเขาเหลา อู้ ฟันหมดหรือว่า แมคโครมันไม่ค่อยแรงนะ นี่ ฟันยังไม่หมดนะฟันแหลมอยู่แต่บุ้งกีใหญ่ครับบุ้งกีร้อยสี่ อู้ อู้ เบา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  วันนี้เราน้อยนอนนี่ครับขับรถไถครับ อันนี้มาเทนเขา โอเคไปเอาน้ำมันครับก็เลยให้มาตักแทนก่อน อ๋อนี่เด้อ มีหมูหลายอยู่ดอก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมจะเดินทางกลับบ้านแล้วสวัสดีครับผม